สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอลำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับล่าสุดเกิดเป็นประเด็นดราม่ากับข้อความนี้นะครับมีการแชร์การโพสต์ อยู่โพสต์นี้นะครับบอกว่าเมื่อลูกทีมมีทั้งระดับหมอลำมืออาชีพและนักร้องประกวดรายการ ระดับประเทศแต่โค้ชมีแค่ผู้ติดตามร้องลำยังไม่ถูกคีย์รายการมันก็เลยดูขัดขัด เป็นตาอยากหัว และนี่คือโพสต์นะครับที่มีการโพสต์แล้วก็มีการแชร์กันดังนั้นก็ต้องร้อนถึงผู้จัดรายการนี้นะครับนั่นก็คือเฮียหน่อยเป็นเจ้าของรายการก็เลยต้องออกมาเคลียร์ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวลองไปฟังจากเฮียหน่อยกับประเด็นนี้นะครับ
ประเด็นที่บอกว่า อืม อันนี้อันนี้อันนี้เป็นประเด็นเนาะคือเขาเขา เราอยู่บนโลกของการแสดงความคิดเห็นได้ อันนี้เฮียชอบนะเพราะว่าจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างคิดแบบไหนบ้างเนาะอ่าโอเคเมื่อลูกทีมมีทั้งระดับหมอลำมืออาชีพ และนักร้องประกวดรายการระดับประเทศ แต่โค้ชมีแค่ผู้ติดตามร้องรำยังไม่ถูกคีย์รายการมันก็เลยดูขัดขัดเป็นตาอยากหัวอ่ะ เป็นตาอยากหัวก็น่าจะเหมือนกับอยากจะหัวเราะถูกไหมในภาษาอีสานถูกไหมฮะอ่ะโอเค ดีนะครับอันนี้ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แซะไม่ได้ประชดเลยนะ ดีครับเป็นการตั้งคำถามที่ดีที่จะทำให้ ตัวน้องๆเอง หรือผู้คนที่เข้ามาในรายการที่จะมาสมัครอ่ะ ได้คำตอบครับว่าเออเข้ามาเขาจะได้อะไรอ่ามามาเลยอันนี้อ่านไปแล้วนะนี่ครับสิ่งที่จะได้มีอะไรบ้างอย่างนี้ดีกว่าเนาะอ่า ก็คือ เรากลับมาที่ ผมกำลังเอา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 ความรู้สึก ของคนโพสต์มามา เหมือนกับเราไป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 วิใช้คำวิเคราะห์ไม่ได้เหมือนเรากำลังจะคิดว่าเขาต้องเอ่อจะบอกอะไรดีกว่าเนาะเออเขาน่าจะบอกว่า เอ่ออันนี้ผมคิดนะเขาน่าจะอยากจะบอกว่าโค้ชควรจะเก่งหรือเป็นบรมครูนะในความคิดผมเนาะเออน่าจะประมาณนั้นเนาะเพื่อที่จะได้สมกับเอ่อสิ่งที่เอ่อมานั่งเลือกหรือคัด ศิลปินถูกไหมฮะอ่าอยากหัวคนโพสต์อ้าวไม่ใช่เขาเอางี้คือถ้าเราเข้าใจความคิดที่มันไม่เหมือนกันแล้วเราเข้าใจอ่ะเราจะเข้าใจอ่ะมาก็คือเขาก็มีสิทธิ์คิดเพราะว่ามันเป็นโลกที่เราจะคิดอะไรเราก็สามารถที่จะพูดได้เนาะอ่ะ แต่ละมื้อแต่ละ day จริงผมเอ้ยผมชอบคอนเทนต์นี้มากเลยแต่ละมื้อแต่ละ day อะไรนั่นน่ะเอออ่ะเดี๋ยวมาไล่ฟังเป็นงี้ก็คือโอ้ยน้องพาวก็คือ ให้คิดภาพตามเฮียนะ เฮียว่า เฮียก็เอาประสบการณ์กับหมอลำทั้งสามปีที่ใช้คำว่าสามปีแต่อยู่ทุกวันเลยนะเอา อ่ะก็คือ เรามาคิดตามเฮียนะ อันนี้เราลองคิดกันแบบนี้เนาะก็คือหมอลำเนี่ยอยู่มาใช้คำว่าแปดสิบปีแล้วเนาะ เจ็ดสิบแปดสิบปีแล้วที่หมายถึงว่าในความรุ่งเรืองของหมอลำเนาะเออ เออเรามาลองคิดตามนี้นะอ่า เอ่อที่เขาพูดเนี่ยก็คืออยากจะให้เป็นบรมครูเนาะมันน่าจะเหมาะในความคิดของเขาอ่าซึ่งตรงนั้นน่ะเราก็คิด เราก็คิดครับก็ใช่อ่าแต่อ่าเรามาวิเคราะห์กันตามนี้แล้วกันเนาะแต่ หลักของมันเป็นอย่างนี้ รายการเนี่ยครับมันจะมีโค้ชผมให้โค้ชก็คือเป็นหัวหน้าวงแล้วกันเนาะที่เขาจะทำวงของเขาอ่าตีภาพตามนะแต่ เดี๋ยวจะต้องมีกรรมการครับกรรมการที่เฉพาะทางที่เขามีความรู้จริงๆอันเนี้ยมีแน่นอนแต่แค่ไม่เปิดตัวแค่นั้นเองครับตอนนี้คือให้โค้ชเขาเลือกวัตถุดิบ มาไว้ในมือเขาก่อนนะก็เหมือนอ่ะถ้าถ้าถ้าถามเฮียเฮียก็ใช้ใช้ความเป็นหมอลำนี่แหละมาใช้เหมือนเดิมเลยก็คือหัวหน้าวงแต่ละวงอะครับเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นแม่นกเอ่อพ่อดาพ่อเอ๊ะเอ่อ แม่พาเอ่อพ่อวีทุกคนครับทุกคนอ่าลำเป็นด้วยเอ่อแต่สุดท้ายแล้วครับพอหัวหน้าวงเลือกวัตถุดิบมาแล้วครับก็ต้องส่งผ่านให้ ให้พ่อครูแม่ครูสอน นึกออกไหมครับหรือตัวเจ้าของวงเองก็สอนด้วยแต่หลักๆเลยหลักการหมอลำครับก็จะส่งให้ไปสอนอยู่แล้วทุกวงครับ นะดังนั้นผมว่ามันถูกบริบทครับไม่ไม่ได้นั่นเลยเนาะก็คือเอ่อโค้ชเลือกเข้ามา ในสิ่งที่เขาอยากที่เขาเห็นเห็นศักยภาพของน้องที่เขาเลือกเข้ามาแล้วแล้วสุดท้ายคนที่เจรไนจริงๆครับจะอยู่ใน อี พี ต่อๆไปอยู่ในแคมเปญต่อๆไปที่จะต้องมีบรมครูมาสอนนะโอเคนะอันนี้เคลียร์นะเออ
เฮียหน่อยนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงในประเด็นนี้
มามองอย่างนี้ดีกว่า พูดไปมันก็มันก็ไม่เกิดประโยชน์เนาะมันมันบอกว่า
หลายคนก็คงจะทราบว่า
มันไม่มีทางเถียงไก่กับไข่ไก่กับไข่
สื่อถึงโค้ชคนไหนนะครับ
มันถ้าเรามองว่ามันถูก
อันนี้นะครับหลายคนก็คงจะเดาทางออกแอดมินก็มองเหมือนกับคล้ายๆกับ
แต่เรามามอง ประโยชน์ส่วนรวมดีกว่า
เฮียหน่อยนะครับ
ประโยชน์ส่วนรวม
ต้องเข้าใจว่ารายการเป็นแบบไหนอย่างไรก่อนก่อนที่จะ
ว่า ทุกครั้งที่เฮีย อะไรเฮียจะบอกว่า สิ่งนี้ทำแล้ว
มาโพสต์นะครับ บางครั้งอาจจะไม่รู้
สาธารณะอันนี้หมายถึงว่า
ตื้นลึกหนาบางไม่รู้ว่าสเต็ปของรายการจะเป็นแบบไหน
ทำสิ่งนี้แล้วอ่ะ คน อยากได้อะไร
หนึ่ง สองสาม
อ่ะ
เป็นแบบไหน อันนี้มันเป็นเพียงแค่
การที่ เราไม่เราเราจะไม่พูดถึง
รอบแรกเป็นเพียงแค่ให้โค้ชแต่ละคนนะครับ
ว่าโค้ชคนนี้เหมาะหรือไม่เหมาะ
เลือกศิลปินที่คิดว่าตัวเองเนี่ย
เดียวนะ ไม่พูดอย่างเดียว
ชอบ
เพราะว่า
ใช้คำว่าชอบ นะครับ
โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากเอานี้ก่อน
ศิลปินที่ตัวเองชอบเนี่ยเข้ามาอยู่ในทีม
โลกมันเปลี่ยน โลกโซเชียลมันมาเร็วมากเพราะนั้นมันก็มีช่วงเปลี่ยนผ่านหมอลำที่
นะครับ ตรงกับคอนเซปต์ของทีมนะครับ
หรือว่าคนโพสต์
ทีมบอสบิ๊กก็อาจจะมีคอนเซปต์แบบนี้ทีมบอสโจก็อาจจะมีคอนเซปต์แบบนี้
ก็น่าจะอยู่กับหมอลำมานานแล้วแล้วก็หมายถึงว่าอยู่กับหมอลำมาตลอดแล้วก็รู้
นะครับ ทีมอื่นก็จะมีคอนเซปต์ต่างกันซ้อแอนก็จะมีคอนเซปต์
การเปลี่ยนผ่านของหมอลำ ถูกต้องครับการเปลี่ยนแปลงมันมันมันยากที่จะ
ที่จะเลือกศิลปินเนี่ย
รับได้เร็ว
ที่ไม่ตรงกันที่ไม่เหมือนกัน
อยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงเนาะ
นะครับอย่างแน่นอนเพราะว่าความชอบ
เปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนแปลงที่
ความ
ศิลปินหมอลำเนี่ย
แนวทางในการทำ
สมัยนี้มันเริ่มจาก
ทีมเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน
เอ่อมันไม่ใช่ว่า
เหมือนกับกีฬาฟุตบอลนั่นแหละนะครับเหมือนกีฬาทั่วไป
สักว่าเสียงดี จบทุกอย่างแล้ว
ดังนั้นพอเข้ามาอยู่ในทีม
เอ่อ จะ ทำให้
ก็ค่อยจะมาคัดสรร
แฟนคลับ
มาเลือกมาแข่งขันนะครับ
ตามมาเอง เนาะมันมีองค์รวมอื่น
เข้าไป พอในถึงรอบลึกๆนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นโซเชียล
เหมือนเฮียหน่อยพูดแหละ
เอ่อ
พอมาแข่งกันอ่ะแต่ละทีม
เรียกว่า เสน่ห์ของตัว
มาแข่งกันเนี่ยก็จะมี
ทุกคนจำได้ใช่ไหมที่จะบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์คือเสน่ห์
คณะกรรมการอีกชุดหนึ่งที่จะมาเป็นผู้ตัดสิน
นั่นแหละครับ ซอฟต์พาวเวอร์ของตัวเขาอะ
นะครับ และที่สำคัญก็ต้องมองว่าบางทีเนี่ย
ก็คือ เขาอะดึงดูด
คนที่เป็นโค้ชเนี่ยอาจจะไม่เก่งจริงแหละนะครับในเรื่องของการร้องการรำแต่รายการนี้มันไม่ได้แข่งแค่การ
ให้คนมาดู เขา ที่สำคัญ ว่า
ร้องการรำการเสียงดี
บอกว่า
มันมีองค์ประกอบอย่างอื่นคำว่าไอดอลก็คือคุณต้องครบครัน
ทำไมถึงสำคัญ มันยังมีความเป็นหมอลำ
เสียงดีอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีเสน่ห์มันต้องมีการแสดงมันมีอะไรอีกมากมาย ดังนั้นโค้ชก็จะมองว่าคอนเซปต์รายการเป็นแบบนี้นะ
เหมือนเหมือนสมัยก่อนหมอลำ งั้น งั้น หมอลำสมัยนี้ต้องคิด
ไม่ได้เอาคนเสียงดีอย่างเดียว
ว่าหมอลำจริงๆคือลำแค่
คนคนนั้นไอดอลก็คือต้องครบเครื่อง
แคนกับหมอลำเล่าเรื่องราวต่างๆเป็นผีเอ่อเล่าเรื่องของเอ่อ
ดังนั้นแต่ละโค้ชก็จะอาจจะมองว่าคนนี้เสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่มีของนะ
คนที่ผีเข้าหรือใดๆหรืองานบุญงาน
ดูแล้วมีเสน่ห์
เท่านั้นถูกไหมฮะแต่มันก็พัฒนามาเรื่อยร้อยปีเนี่ยมันก็พัฒนา
ดูแล้วในภายภาคหน้า มีสิทธิ์ที่จะดังได้
พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆเนาะจนปัจจุบัน
นะครับเพราะว่ามีความสามารถอย่างอื่นประกอบ
มันกลายเป็นแบบนี้แล้วถูกไหม
ดังนั้นคนที่โพสต์นี่ก็คงมองว่า
อืม มันมันก็ต้อง
อยากให้อาจารย์คนนั้นคนนี้มาเป็น
ใช้คำว่า
เพราะว่าตัดสินเสียงดีอย่างนั้นอย่างนี้
เออ เราก็ต้อง
ถูกอักขระอย่างนั้นอย่างนี้
ตัว นะครับ
บางครั้ง
แต่
เห็นเยอะนะครับ
คำถามนี้เรามามองความข้อดีของคำถามนี้ดีกว่า
คนที่เสียงดี ไม่ดังเยอะแยะนะครับทำเพลงออกมาก็ไม่ได้เป็นกระแสเพราะอะไร
อ่ะ คำถามดีของอันเนี้ยก็คือ
ไปตัดสินกันแค่ว่าเสียงดี
เด็กๆดีกว่าครับ เด็กๆจะได้อะไร
นะครับ
เด็กๆจะได้อะไร
แล้วก็องค์ประกอบอย่างอื่นไม่ได้ไปตัดสินด้วย
หนึ่ง
ดังนั้น
ไม่มี
คนเหล่านี้บอสบิ๊กบอสโจซอแอนหรือบิวอะไรเงี้ยเขามีประสบการณ์เขาเรียกว่าประสบการณ์ตรง
ถ้าน้องเนี่ยถ้ามันไม่มีมันมีแต่หมอลำเหมือนเดิมเนาะมีแต่วงหมอลำเหมือนเดิม น้อง จะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในวง
นะครับอาจารย์ที่เป็นคนนั้นคนนี้อาจจะไม่เคยทำวงอาจจะไม่ขึ้นเวทีอะไรต่างๆแต่คนเหล่านี้บอสโจบิ๊กเนี่ย
วงนั้นเท่านั้นแล้วเรียนรู้ศาสตร์และศิลป์ของวงนั้น ถูกไหมฮะ ก็คือใช้คำว่า สมมติมันมันมันมีแปดเหลี่ยมเนาะมันมีแปดเหลี่ยมมันก็
ปฏิบัติจริงทำจริง
มันก็จะได้ไม่ใช่สิอันนี้ต้อง
ดังนั้นเขาปั้นคนมาไม่รู้จะกี่คนแล้ว เขาก็จะมองเห็นว่า
ก่อนนะเดี๋ยวก่อนไปปรับสักครู่นะฮะ
คนคนนี้นะครับเป็นแบบไหนสามารถที่จะเจียระไนสามารถที่จะ
คือ ผมว่าผมพยายามเอาทุกอย่างมาไว้
ผลักดัน ต่อได้ไหมนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจคนโพสต์แล้วก็
มาไว้ให้กับ ให้กับเด็กรุ่นใหม่
ว่า คิดแค่มุมเดียวนะครับ
สามารถ
คนโพสต์เนี่ย
ที่จะได้เรียนรู้
คิดแค่มุมเดียวมุมเสียงดี
ทุกมุมทุกศาสตร์
รู้เลยว่าต้องการคนเสียงดีนะครับ
ของหมอลำ
เพราะว่าไปกล่าวถึงการร้องถูกคีย์ไม่ถูกคีย์มันไม่เกี่ยวกันหรอกคนเป็นโค้ชเนี่ย
โดย เพียงแค่มาที่เดียว เออ
นะครับขออนุญาตพูดถึง
นึกออกไหมก็คือ
อาอาจารย์สลาแล้วกันครูสลาเนี่ย
นึกภาพตามเนาะ รายการนี้
ร้องเพลงเนี่ย
สิ่งที่มันจะเกิด ขึ้นคือ
ไม่ดังนะครับ
จะมี
แต่มาตัดสินมาคอมเมนต์ได้
หมอลำ ทุก ทุกทุก
ก็เหมือนกัน
ทุกทุกแขนงนะครับ
นะครับบอสบิ๊กอาจจะร้องเสียงไม่ดี
ไม่ใช่ลำอย่างเดียว มีทั้ง
บอสโจอาจจะสองเสียงไม่ดีหรืออะไรอย่างไร
สอนในการเป็นหมอลำด้วย
แต่มันมีความสามารถด้านอื่นที่มองเห็นคนอยู่ข้างหน้าว่า
มาสอน น้องๆเวิร์กช็อปนะครับ
จะดังหรือไม่ดังหน้าปั้นหรือไม่
ดังนั้น หมายความว่าอะไร
น่าปั้นเพราะว่าคนเหล่านี้เขาคัดแล้วเขาส่งต่อ
น้องๆพวกเนี้ย ที่มาอยู่ในรายการ
นะครับ ไปให้
ถ้าตัวเขาเอง
คนในวงในทีมที่มีความสามารถ
ถ้า เขามีโอกาสไปเจออาจารย์ท่านใดท่านหนึ่งเขาเป็นศิลปินก็เป็นไปได้ที่เกิดรู้จักกัน
เจียระไนต่อ นะครับนี่คือด่านแรก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เฮียหน่อยออกมาอธิบาย
แต่
แล้วก็
น้อยมาก
คนที่โพสต์ก็น่าจะทำความเข้าใจว่า
ที่เขาจะมีโอกาสได้เจอ แม่ครูพ่อครู
สเต็ปของรายการมันเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ
เช่นกัน
ต้องไปศึกษาด้วยนะครับ
ที่เรา วาง
ก่อนที่จะโพสต์อะไรออกมา น่าจะชัดเจนนะครับ
ก็จะ ได้เรียนรู้ได้เจอกัน
กับประเด็นนี้ในส่วนตัวแอดมินนี่
แค่ นึกภาพตามเนาะ
บอกเลยว่าถูกต้องแล้วแหละคนที่เป็นโค้ชหรือว่าเป็นด่านแรกที่จะมาเลือกศิลปินเนี่ย
สมมติอ่ะตอนนี้เราเอาตัวเราเนี่ยสมมติว่าเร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 ารู้แล้วว่า ถ้าได้กรลำ
ในรายการเนี่ยไม่ได้ด้อยค่า
กรนี้จากเอ่อ
นะครับในเรื่องของความสามารถอย่างแน่นอนนะครับ
อ่าจากแม่ครูน้อยแล้วกัน อย่างเงี้ย คุณจะไปหาไปนั่งเฝ้ารอที่ประ